แฟนคลับ FC แห่ร่วมอนุโมทนาบุญ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งตั้งต้นผ้าป่า ครับสวัสดีนะครับผม พบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะถือว่าเป็นศิลปินสายบุญอีกหนึ่งคนนะครับผมเนาะครอบครัวศิลปินสายบุญอีกหนึ่งครอบครัวสำหรับอีหล่าน้อยเฮาและครอบครัวพร้อม FC แฟนคลับ ที่เราจะได้เห็นภาพแบบนี้เป็นประจำเนาะครับผมเนาะภาพที่อีหล่าน้อยเฮาไปทำบุญ พร้อมครอบครัวพร้อม FC แฟนคลับ ซึ่งล่าสุดนะครับผมเนาะเมื่อวานที่ผ่านมาพี่น้องทางอีหล่าน้อยเฮาก็ได้ออกมาโพสต์แล้วพี่น้องผ่าน Facebook ส่วนตัวอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงนะครับผมพร้อมรูปภาพประกอบนะครับผมเนาะนั่นคืออีหล่าน้อยเฮาถ่ายรูปคู่กับต้นเงินผ้าป่าพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาโพสต์ว่า ต้นผ้าป่าครอบครัวลา ก่อนไปทำงานมื้ออื่นทำบุญก่อน มื้อหนึ่งสาธุจ้าว่าซั่นเด้แฟนคลับ FC ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายพี่น้องเข้าไปสาธุสาธุสาธุกันทั่วหน้า ซึ่งหลังจากนั้นพี่น้องในช่วงบ่ายๆของเมื่อวานที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นคลิปอีหล่าน้อยนะครับผมเนาะพร้อมครอบครัว ไปถวายต้นเงินนะครับผมเนาะที่วัดบ้านจาน ไปถวายกับพระอาจารย์บุญนุนนะครับผมเนาะหรือที่หลายๆคน อ่าเรียกตามอีหล่าน้อยว่าหลวงลุงนั่นล่ะพี่น้อง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการถวายก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผมเนาะเพราะงานจริงๆที่จะมีการถวายผ้าป่าที่วัดหนองคูนะครับผมเนาะจะเป็นมื้อนี้พี่น้อง วันนี้คือวันจัดงานนะครับผมเนาะวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับผมเนาะเป็นวันถวายผ้าป่าที่วัดหนองคู ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้อีหลาน้อยเฮาบ่ว่าง ต้องเดินทางพี่น้องเข้ากทมตั้งแต่เช้า ซึ่งเมื่อเช้านี้ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะก็ได้อ่าลงรูปแล้วว่า go to กทมนะครับผมเนาะนั่นคือเดินทางเข้ากทมเป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่เช้าเลยเนาะครับผมเนาะก็เลยเฮ็ดให้อีหลาน้อยเฮากับครอบครัววันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะครับผมเนาะเพราะต้องเดินทางไปแสดงที่กทมวันนี้ในช่วงค่ำเนาะครับผมเนาะในช่วงแลงๆนี่ล่ะพี่น้องอีหลาน้อยเฮามีงานที่กทม ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เป็นกำลังใจอีหลาน้อยเฮาได้เนาะครับผมเนาะมื้อนี้แล้วก็โพสต์ล่าสุดของอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะเป็นภาพที่อีหลากำลังนั่งกรวดน้ำอยู่พี่น้องพร้อมข้อความที่บอกว่า ขอให้ครอบครัวลูกมีความสุขในทุกๆปีเด้อจ้าว่าซั่นเด้เนาะครับผมเนาะ FC ก็เข้าไปสาธุ นำเนาะครับผมเนาะอ่าอีหล่าน้อยเฮาพร้อมครอบครัวล่ะพี่น้องก็ขอให้ลูกสาวขอให้อีหล่าประสบความสำเร็จและมีความสุขในทุกๆวันในทุกๆเดือนในทุกๆปี และมีความสุขแบบนี้ตลอดไปบ่าวอีสานเชื่อว่าบุญที่อีหล่าและครอบครัวและ FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะได้ทำในทุกๆครั้ง จะหนุนส่งให้อีหล่าประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านในการใช้ชีวิต อันนี้พี่น้อง FC เฮากะมาร่วมอนุโมทนาสาธุไปนำอีหล่าน้อยเฮาไปนำครอบครัวอีหล่าน้อยเฮาก็ขอให้แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะมีความสุขไปนำลูกสาวล่ะพี่น้องมีความสุขไปกับครอบครัวอีหล่าน้อยเฮาเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผมเนาะจงมีสติทุกเส้นทาง ผู้ใดจะเดินทางไปเบิ่งอีหล่าน้อยเฮามื้อแลงนะครับผมเนาะก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเสียงคลิปนี้อาจจะซ่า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 เลยนะพี่น้อง ฝนตกแต่เช้าเลยพี่น้องฝนตกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับผมเนาะบ่าวบ่าวอีสานตอนเนี้ยเนี่ยขนาดนี้กำลังตกอยู่บ่าวอีสานก็เลยต้องเว้าเสียงดังแน่พี่น้องเพื่อสู้กับเสียงฝนนะครับผมเนาะบ่ฮู้ว่าพี่น้องจะได้ยินเสียงฝนบ้านบ่าวอีสานตกบ่เนาะครับผมเนาะแล้วก็ขอให้งานมื้อแลงปลอดฝนเด้อที่กทมอ่าปลอดฝนเนาะครับผมเนาะอีหลาน้อยเฮากับทีมงานรถตู้ก็เดินทางตลอดปลอดภัยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเนาะไปสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้พ่อๆแม่ๆ FC ทางกทมกรุงเทพมหานคร นี่แหละพี่น้องอีหลาน้อยเฮาศิลปินตัวอย่างโดยแท้จริงนะครับผมเนาะเหมาะสมอย่างยิ่งกับคำว่าไอดอลและคำว่าศิลปินขวัญใจมหาชน ที่อีหลาน้อยเฮาเป็นแบบนี้ได้เนาะครับผมเนาะส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้ทางครอบครัวอีหลาน้อยเฮาล่ะพี่น้องทางแม่น้อยเนาะครับผมเนาะที่ปลูกฝังอ่าอีหลาน้อยเฮาตั้งแต่เด็กคอยบอกคอยสอนคอยชี้ทางเนาะครับผมเนาะให้ลูกสาวเดินบนทางที่ถูกต้องตลอดมา อันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ทางแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะในส่วนหนึ่ง และก็จิตใจของอีหลาน้อยเฮานำล่ะพี่น้องที่เป็นเด็กใฝ่ดีนะครับผมเนาะเป็นเด็กขยัน ถ้าผู้ใดนะครับผมเนาะเคยไปที่วัดบ้านจานพี่น้องและก็เคยเจอกับพระอาจารย์บุญนุนนะครับผมเนาะพระอาจารย์บุญนุนจะพูดอยู่ตลอดเวลาพี่น้องเว้าให้ FC ฟังเกี่ยวกับเรื่องของอีหลาน้อยเฮาอยู่ตลอดนะครับผมเนาะเป็นเด็กที่ชอบมาทำบุญมาทุกวันพระแล้วก็การแต่งกายการแต่งตัวของอีหลาน้อยเฮาบัดยามไปวัดไปว่าเป็นการแต่งกายที่เหมาะสมกับสถานที่ ซึ่งอาจารย์บุญหนุนจะชมไม่ขาดปากเลยพี่น้องสำหรับอีหลาน้อยเฮาและทางหลวงลุงก็ให้ความเมตตาความเอ็นดูเนาะครับผมเนาะต่ออีหลาน้อยเฮาแล้วก็ครอบครัวอีหลาน้อยเฮานำก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เนาะครับผมเนาะอีกหนึ่งท่านที่ครอบครัวอีหลาน้อยเฮาเคารพและนับถือ สำหรับพระอาจารย์บุญหนุนหรือดวงลุง นี่แหละพี่น้องสิ่งที่อีหลาน้อยเฮาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนาะครับผมเนาะจากการบอกการสอนของทางอ่าแม่น้อยและครอบครัว จนอีหลาน้อยเฮาเป็นอุ๋งอิ๋งที่เฮ็ดให้ FC หลงฮักเท่าทุกมื้อนี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะอนุโมทนาสาธุไปนำกันพี่น้องอ่าสำหรับ FC อีหลาน้อยเฮาอนุโมทนาสาธุไปกับอีหลาน้อย ไปกับครอบครัวอีหลาน้อยเฮาไปนำกันพี่น้อง ศิลปินสายบุญอย่างแท้จริง ครอบครัวสายบุญอย่างแท้จริงนะครับผมเนาะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานไปสัมผัสมาแล้วอีหลาน้อยเฮาจะมักชวนแม่น้อยคนรอบข้างนะครับผมเนาะไปทำบุญเป็นประจำครับ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าใดเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเด้อพี่น้อง ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผม คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝนก็ตกแห้งแห้งพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมเนาะบ่ฮู้ว่าพี่น้องได้ยินเสียงบ่าวอีสานชัดบ่บุหรือจะได้ยินแต่เสียงฝนซ้ำบุเนาะครับผมอ่าตอนนี้เอาผ้าห่มคลุมหัวแล้วพี่น้องอ่าเพื่อเฮ็ดคลิปนี้อ่าเว้าคลิปนี้กับพี่น้อง FC แฟนคลับของอีหลาน้อยเฮาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเนาะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม